เดี๋ยวเราลองมาทบทวนความรู้เดิมนะครับว่าจะจำกันได้ไหม โครงสร้างจากสามเหลี่ยมนะครับ อ่านี่คืออะไรครับ เรียกว่าตัวเหงานะครับตัวเหงานะ ต่อไปครับ โครงสร้างสามเหลี่ยมเหมือนเดิม ฝึกเส้นโค้ง โค้งใหญ่โค้งกลางแล้วก็โค้งเล็ก ตัวนี้เราเรียกว่าอะไรครับ หางไหล นะครับ ต่อไปนะ สามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ มีไส้ด้วยครับ แล้วก็มีบากด้วยครับ ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับจำได้ไหม กระหนกเดียว ต่อไป นี้เริ่มทำโครงสร้างให้ดูนะสามเหลี่ยมเหมือนเดิม หน้าตาแบบเดิม ตัวเหงาครับพื้นฐาน ตัวเหงาก็คือส่วนประกอบที่สำคัญมาก ของลายไทยนะครับ ได้ใช้ตลอดได้ใช้บ่อยนะครับ โครงสร้างแบบนี้ตัวเหงา จากกระหนกเดียว แบ่งมาเป็น กระหนกสามตัวครับ หรือว่ามีตัวเหงาอยู่ในนี้สามตัวนั่นเอง มีกาบเข้ามาครับ ใส่กาบเข้ามาเพิ่มนะครับ นี่ ก็จะได้เป็นกระหนกสามตัว ข้างบนก็กลายเป็นกระหนกหนึ่งตัว ใส่ไส้เข้าไปด้วยครับแบ่งครึ่งนะไส้ บากครับ ต่อไปกระหนกตัวที่สอง มีไส้เหมือนกันครับ แบ่งครึ่ง กระหนกตัวที่สาม ตัวนี้พื้นที่ยาวเพิ่ม เสน่ห์เข้ามาตัวหนึ่งตรงนี้ มีไส้เหมือนเดิมครับ มีกาบใหญ่ บากให้กาบด้วยครับ กาบเล็กซ้อนกันอยู่ครับ เห็นไหมครับ จากตัวเหงา มาฝึกเป็นหางไหล หางไหลก็ฝึกเป็นกระหนกเดี่ยว กระหนกเดี่ยวก็แยกออกมาเป็นกระหนกสามตัวครับ แต่สำหรับคลิปนี้ จะพาเพื่อนๆไปฝึก กระหนกที่แยกออกจากกระหนกสามตัว ในกระหนกแต่ละตัวของสามตัวจะแบ่งออกเป็นสามตัวเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้ก็สาม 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 ก็จะรวมกันกลายเป็นกระหนกเก้าตัวนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปฝึกกระหนกเก้าตัวนะครับ ตัวนี้กระหนกสามตัวนะ โอเค เราไปฝึกกระหนกเก้าตัวกันเลยครับ โครงสร้าง โครงสร้างจะให้เป็น สามเหลี่ยม มุมฉากก็ได้ครับ ลองสามเหลี่ยมมุมฉากนะ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ พอเราได้ สามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว เราก็จะมาสร้างเป็นตัวเหงานะครับ เราได้ตัวเหงาแล้วครับ เราก็จะแบ่งตัวเหงาตัวนี้ออกเป็น สามตัว เป็นกระหนกสามตัวก่อน สามตัวเท่าๆกันด้วย นะครับสามตัวเท่าๆกันนะ เส้นขนานกันครับกับตัวนี้ ขนานกันอย่างนี้นะ ถึงไม่ขนานก็ให้ให้ใกล้เคียง แต่ว่าตัวนี้ตัวเหงาตัวนี้ ให้ทับ ข้างหลังตัวเหงาตัวนี้นะครับ นะครับอย่างนี้นะ ต่อไปเส้นครึ่งของตัวเหงาตัวนี้ เส้นครึ่งหนึ่งเนี่ยเส้นแบ่งครึ่ง จะไปโผล่ตรงนี้ แล้วก็กลายเป็นตัวเงาอีกตัวหนึ่งข้างบนครับ พื้นที่ว่างตรงนี้ก็จะ เป็นกาบนะครับเป็นกาบนะ ตัวนี้ก็แบ่งออก ตอนนี้เราก็จะมี ที่ให้หัวตัวเหงาตัวนี้มาคาบตัวนี้มาทับตัวนี้เพราะว่าพื้นที่ จะได้เท่าๆกันนะครับพื้นที่หนึ่งตัวสองตัวสามตัวกระหนก หรือว่าตัวเหงาสามตัวนี้ คำว่ากระหนกกับตัวเหงาเนี่ย หน้าตาอันเดียวกันนะครับ ตัวเหงาก็คือตัวนี้ นี่คือตัวเหงา เรียกอย่างหนึ่งว่าตัวกระหนกก็ได้แต่ถ้าหน้าตาอย่างนี้ ถ้าหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราจะเรียกว่า กระหนกนะครับเราจะไม่ได้เรียกว่าตัวเหงานะ นี่ถ้าหน้าตาอย่างนี้เราเรียกว่ากระหนกแต่ถ้าหน้าตาแบบนี้เรียกได้สองอย่างก็คือกระหนกก็ได้ตัวเหงาก็ได้นะครับตัวนี้จะเรียกว่ากระหนกอย่างเดียวนะครับ อ้าวต่อไปพอเราได้สามตัวเท่าๆกันแล้วนะครับเราก็จะแบ่งออก เป็นสามตัวอีกในแต่ละตัวนะครับ สามตัวในแต่ละตัวก็จะให้เท่าๆกันอีกนะครับให้เท่าๆกันนะ ทับกันตรงนี้ครับ พื้นที่ว่างตัวนี้ก็กลายเป็นกาบครับ นะเห็นไหมหนึ่งสองสาม ตัวนี้ก็เหมือนกัน สามตัวเท่าๆกันครับ แบ่งครึ่งเท่าๆกันนะ สามตัวเท่าๆกันครับ ข้างในตรงนี้ก็จะมีกาบซ้อนอยู่นะครับ เห็นไหมหนึ่งสองสาม ตัวนี้ก็แบ่งออกเป็นสามตัวเหมือนกัน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตรงนี้นะครับเส้นขนานกัน ทับกันตรงนี้ มีกาบตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามรวมกันเป็น เก้าตัวนะครับ เส้นพวกนี้ ทำยังไงที่เหลือ ก็จะมีกาบใหญ่ตรงนี้รองรับครับ พื้นที่ว่างตรงนี้เนาะ เราก็จะมีกาบใหญ่ตรงนี้รองรับครับ มีกาบใหญ่รองรับนะครับ ส่วนตรงนี้พื้นที่ยาวเกินไปเราก็จะ เพิ่ม กระหนกเข้าไปอีกตัวหนึ่งตรงนี้เป็นกระหนกที่คาบ คาบหลังอยู่ นะ ครับ ในกาบเราก็จะแบ่งซอย ซอยเข้าไปกี่ช่องก็ได้นะครับตามความเหมาะสม แล้วแต่ชอบครับ อาจจะมีเส้นคู่ตรงนี้ด้วยก็ได้ เพราะพื้นที่เขาเยอะ เห็นไหม อ้าวต่อไปก็จะเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ ใช้เมจิกเลยนะ ใช้เมจิกเลยนะครับ เริ่มจากกระหนกข้างบนเลยครับ สะบัดยอดครับอยู่ในโครงสร้างนะครับควบคุมให้อยู่ในโครงสร้าง ถ้าออกจากโครงสร้างก็ออกได้นิดหน่อยครับ ไหมใส่ไส้ครับ แล้วก็อย่าลืมบากด้วยนะครับ กาบก็จะมีไส้เล็กข้างในกาบเขาครับ เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะ เป็นกระหนกตัวที่สองครับ อยู่ในโครงสร้าง บากครับ แล้วก็จะมีไส้ของเขานะครับอาจจะม้วนหัวก็ได้ ม้วนหัวนี้ก็ได้แล้วก็เส้นแบ่งครึ่งครับ ต่อไปกระหนกตัวนี้ บากไปเลยก็ได้ครับ ทีนี้ก็ อาจจะ เป็นลักษณะนี้ก็ได้ เรียบร้อยครับ เส้นนี้มาชนกันหน่อย ต่อไป กาบครับ กาบเล็กซ้อนอยู่ข้างใน อาจจะมีเส้นคู่ ส่วนตรงนี้อาจจะสะบัดยอดให้เขา บากครับ เรียบร้อย ได้กระหนกสามตัวแล้วนะครับ ต่อไป กระหนกอีกสามตัวฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน นี่อาจจะม้วนหัว เส้นแบ่งครึ่ง ครับ บากเลยครับ กนกสะบัดยอดครับ บากครับ อาจจะใส่ไส้ลักษณะนี้สลับกันก็ได้ แบ่งครึ่งครับ นะ กาบ บาก กระหนกเดียวตรงนี้ครับ สะบัดยอด ใส่ไส้เข้าไปอาจจะม้วนหัวก็ได้ เรียบร้อยครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามได้หกตัวแล้วนะครับ ต่อไปอีกสามตัวสุดท้าย ฝั่งนี้ ตัวนี้เป็นกาบนะครับ ตัวนี้กระหนกครับ สะบัดยอด ใส่ไส้ อย่างนี้ก็ได้ บากครับ กระหนกตัวนี้ครับ สะบัดยอด อาจจะงงๆหน่อยนะ แต่ถ้าเข้าใจลวดลายแล้วก็ จะไม่งงนะ ตัวนี้ก็บากข้างหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นแบ่งครึ่งเป็นไส้ของเขานะ มาตัวนี้ ตัวนี้บากลึกเข้ามา เป็นหน้าตาอย่างนี้ บาก บาก นี่เอายังไง อาจจะม้วนหัวอย่างนี้ก็ได้ แบ่งครึ่งครับ ส่วนด้านหลังของเขาก็ บากครับ อ่าเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็เดินเส้นยาวต่อเนื่องมา นี่ก็บากครับ ส่วนกระหนกตัวนี้ บากให้เขาครับ เขามีไส้ตรงนี้ครับ แบ่งครึ่งให้เขามานี่ ข้างหลังก็บากให้เขาครับ เส้นตัวนี้ต่อเนื่องกันมา อืม เห็นไหมครับ เอาละมาถึงกาบใหญ่ตรงนี้ อาจจะสะบัดยอดให้เขา ประมาณนี้นะ บากให้เยอะๆหน่อย บากลึก แล้วก็บากสั้นๆตื้นๆ บากลึกเข้ามา อ้าออก อืม เห็นไหมครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นเส้นคู่ เพื่อเพิ่มรายละเอียด ส่วนตรงนี้ เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเดิม อาจจะ เป็นลักษณะนี้ก็ได้ มีหัวตรงนี้ครับ อืม อย่างนี้ก็ได้นะ เห็นไหมครับ นี่ก็บากให้เขาหน่อย ตรงนี้พื้นที่โล่งเราอาจจะ ใส่ไส้เป็นลักษณะคล้ายๆใบกระจังตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็ได้นะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับ กระหนกเก้าตัวครับ ตัวนี้ม้วนหัวให้ก็ได้ เรียบร้อยครับ ถ้าพื้นที่ตรงนี้เราอยากเพิ่มสีสันแล้วก็อาจจะเป็นจุดก็ได้ จุดกึ่งกลางครับ เรียงกันอ่ะอย่างนี้ก็ได้ครับ เพิ่มสีสันเข้าไปนิดๆหน่อยๆตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะการเดิน เส้นอย่างนี้ก็ได้ เพื่อสร้างสีสันครับ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ครับเห็นไหม เรียบร้อยครับเพื่อนๆเราก็จะได้ กระหนก เก้าตัวครับ